นะคะน้องเขาเป็นหนึ่งใน
จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น เพราะว่าเรามีถึง 500 ตำบลด้วยกันนะครับ เรียนรู้อะไรนะครับ ถ้าที่นี้เรียนรู้ภาพ
ขอเจริญพร ศรัทธาญาติโยมอาตมาภาพพระอธิการได้ณรงค์ทิตธรรมโม ตัวแทนจากจังหวัดลำปาง ซึ่งมาในครั้งนี้ก็มาในนามของคณะกรรมการสมัชชาสุขภาพจังหวัดลำปาง แล้วก็นักสานพลัง แล้วก็ได้นำ นโยบายสาธารณะไปขับเคลื่อนในพื้นที่ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะก็การทำงาน นะเป็นเรื่องปกติว่าจะต้องมีปัญหาอุปสรรค หลายๆอย่าง โดยเฉพาะปัญหากับชุมชนก็ดี หรือว่าผู้นำท้องถิ่นก็ดี สิ่งที่ เขาจะต้อง ต่อสู้ ในชุมชนของเขา แล้วก็อยากจะให้กำลังใจนะคนที่ได้นำเอานโยบายสาธารณะเหล่านี้ นะไปขับเคลื่อนในท้องถิ่นก็ดี หรือว่าในชุมชนในตำบลก็ดีเนี่ย จะต้องมีพลังนะที่เข้มแข็ง ต้องอดทน ต้องต่อสู้ เพราะว่าเราต้องวางถึงเป้าหมาย ของชุมชนหรือว่าประชาชนนี่เป็นหลัก แล้วก็ขอให้ได้สร้างพลังของตัวเองนะให้ เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นขอเจริญพร
เอาน้ำตาลใส่แป้งออกมาแต่งกลอนผสมเป็นขนมนมเนยให้ลูกเคยเฉลยผล เรื่องชุมชนชาวบ้านพึงพากันหามเสียงเศรษฐกิจพอเพียงแต่พอกินอยู่ได้
กลับไปฟังเรา แนวคิดเราเราต้องการอย่างนี้มาย้อนรู้จักเราช่วยเรา
เหลือใส่จังคอยหา
ประกาศวัน ปิดเป็นช่วงนะครับว่าเช่นว่าการเข้าไปหาสินค้าเนี่ย
ให้เพิ่งโตเองได้
เข้าไปเก็บตามฤดูกาลมันเข้าได้
กินอยู่บ่ขัดสนเป็นชุมชนแข็งแรงเคลื่อนแข็ง
สวัสดีครับผมหมอเมียจันดีครับคำพรเกตแก้ว จากนครศรีธรรมราชครับ จากการที่ว่าผมได้เข้านะครับอบรมในโครงการครั้งนี้นะครับ ชุมชนเป็นสุข เรียนรู้ ติดดินกินได้นะครับเราได้พบ ได้เรียนรู้กับ หลายๆโครงการทั่วประเทศนะครับแล้วเราก็ เห็นแล้วว่า แต่ละโครงการเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ เราในฐานะผมในฐานะเป็นหม้อพื้นบ้าน เราจะขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อนชุมชนเกี่ยวเรื่องสุขภาพเรื่องการติดดินตรงนี้ เราจะทำเกี่ยวเรื่องพืชผักสมุนไพรที่กินได้เพื่อต่อยอดในชุมชนเราต้องอาศัยกลุ่มเครือข่ายต่างๆนี้พวกเรามาช่วยกันรวมกันเพื่อที่จะสร้างชุมชนเรียนรู้ ติดดินกินได้ ให้อยู่คู่กับประเทศไทย
แนวบ่ดีให้เฮาถิ่ม
เราทำสะพานเรา สร้างวันนี้พรุ่งนี้ก็ไป
แนวใดดีที่ให้รู้รักสามัค
แล้วก็เลยเริ่มทำกันมาเรื่อยๆแต่ณตอนนี้
รายการส่งเงินตรวจบริจาคโรงเรียน
คีประเพณี เก่าธรรมเนียมเท่าเก่าหลัง
ทีนี้อยากจะถามพี่นิดนึงนะคะว่า
เอะอะเรื่องของลูกเรื่องลูกคนสุดท้ายลูกไป
เป็นชุมชน
ก็
ค่ะดูความสุขตรงนี้ได้ค่ะเชิญ
มั่งคั่ง
คนแรกเรา
ค่ะ
ตั้งเด่นบ่เอ็นเอียงเศรษฐกิจพอเพียงอยู่สบายหายห่อน
เลือกดู นะเอามาเรียนเอามาอบรมกันไม่ใช่อบตเป็นอบตนะ ชาวบ้านทำให้อะไรให้ก็ช่วยกัน
รวม
ทุกคนที่ทำงานทำด้วยจิตอาสาไม่ได้หวังผลตอบแทนปัญหาอุปสรรคมีเยอะ แต่ว่าขอฝากพี่ๆน้องๆว่าหลังจากวันนี้แล้วนั้นขอให้ท่านกลับไปทำงานตามเดิมแล้วก็เพิ่มพลังใจขึ้นอย่างน้อยๆยังมีสมัชชาสุขภาพยังมีสช ยังมีหน่วยงานในเรื่องของสุขภาพช่วยเหลือเราอยู่นะครับโดยเฉพาะอาจารย์นะครับชุดที่ดูแลพวกเราอยู่ก็ยังช่วยกัน นะครับเพราะนั้นก็ฝากถึงทุกท่านด้วยนะครับ
เกิดจากข้อมูลเดิมและก็ปัจจุบันในผลสำรวจแล้ว เรื่องที่สามครับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมพลังงาน โครงสร้างพื้นฐานต้องทำต้องเก่ง เรื่องนะที่ว่าต้องใช้ผู้นำนายก
เขาต้องเข้าใจว่าสถานการณ์ของสังคมที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนั้นมีความขัดแย้งสูงฉะนั้นการขัดแย้งบ่ว่าแต่ระดับโลกระดับประเทศระดับบ้านระดับซองเฮาเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่ว่าในเรื่องของการเมืองที่มาเกี่ยวข้องหรือในเรื่องของทรัพยากรที่มันน้อยลงบัดนี้คนเฮาต้องช่วงชิงเลยแข่งขันกัน ฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็อยากให้คนที่เฮ็ดงานสายนี้นะครับโดยใจที่บริสุทธิ์โดยใจที่มีความเสียสละและมีจิตสำนึกที่ดีเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อสังคมเนี่ยผมอยากให้มีกำลังใจให้หลายนะครับนี่ก็ปีใหม่แล้วก็อยากให้อย่าไปท้อไปแท้นะครับมาแล้วมาร่วมพลังมาเจอกันเนี่ยมันจะได้ประโยชน์อย่างหลายกับตาเฮานะครับและอย่างหนึ่งมันจะได้ประโยชน์กับพี่น้องเฮาก็เฮามาการเดินทางกันมาแต่ไกลๆกันหลายทั่วภาคสี่ภาคเนี่ยประโยชน์ตัวนี้ก็อยากให้กำลังใจผู้จัดเพราะว่าจัดเองโดยเฮากับร่วมพลังกันเองคิดได้ก็จัดนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดถึงแม้ว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันจะได้เกิดความเข้มแข็งที่ระเบิดจากพี่น้องไทยบ้านเฮาเองนะครับบ่แม่นจากทางการเพิ่นสั่งฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นการแก้ไขปัญหาเกิดที่เกิดการแก้ไขปัญหาที่จีรังยั่งยืนต่อไปครับครับผม